สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดล้มโต๊ะค่ำคืนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามต่อเนื่องนะครับเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโปรแกรมของบรรดาทีมต่างๆนะครับที่ลงสนามในฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องรวมไปถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกวันนี้เราคัดเลือกเกมนัดอุ่นเครื่องนะครับรวมไปถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะครับโซนยุโรปมาฝากแฟนฟุตบอล เก้า คู่นะครับหากใครอยากได้ทีเด็ด วี ไอ พี เหมือนเดิมสามารถตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์นะครับในกลุ่มมีการนำเล่นบอลสดรวมความเด็ดชี้ทางรวยล้มโต๊ะให้ความในบินเดียวครับเราดูบอลสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอลนัดกระชับมิตรนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยเจอกับสิงคโปร์แข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับย้ำอีกทีเกมคู่นี้เปิดให้แฟนบอลได้ทายผลการแข่งขันกันได้นะครับไปตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับวันนี้เราไปดูผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับไปเริ่มกันที่พลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยนะครับก็ลงสนามไปห้าเกมหลังสุดชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองนัดนะครับเกมล่าสุดก็ชนะไชนีสไทเปไปถึงหกประตูต่อหนึ่ง ส่วนฝั่งของสิงคโปร์ครับผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็ชนะอินเดียมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนสถิติเจอกันห้าเกมหลังสุดไทยชนะรวดเลยนะครับเกมล่าสุดไทยชนะไป สี่สอง ครับ ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับวันนี้ทีมชาติไทยเนี่ยก็ประกาศรายชื่อนักเตะออกมาแต่ก็มีบางรายที่ถอนตัวไปเนื่องจากว่ามีการบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาอนันต์ยอดสังวานรวมไปถึงสุพรรณทองส่งกองหน้า กองกลาง ปีกนะครับรวมไปถึงในส่วนของกองหลังนะครับที่ถอนตัวไปสามคนสามตำแหน่งนะครับส่วนสิงคโปร์ไม่มีรายงานการถอนตัวผู้เล่นนะครับก็น่าจะยึดตัวหลักชุดเดิมๆส่วนการจัดทัพสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นการประเดิมสนามเกมแรกในการคุมทีมพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยของแอนโทนีฮัตสันด้วยนะครับโดยก็จะมีปฏิวัติคำใหม่ผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับแนวรับก็จะใช้ภาษาเฮวิบูลจากบุรีรัมย์เจ็ดกับทางณัฐพงษ์สาริยาจากชลบุรีประสานงานร่วมกันในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะครับส่วนกองกลางก็จะใช้ตัวเก่าอย่างสารัชอยู่เย็นรวมไปถึงธีราทรบุญมาทันนะครับคอยขับเคลื่อนเกมโดยมีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกองกลางจากราชบุรีเป็นตัวสอดแทรกหนึ่งคนนะครับส่วนตัวรุกก็ยังคงฝากความหวังไว้ที่ชนาธิปสงกระสินสุภโชคสารชาติรวมไปถึงกองหน้าอย่างจูดเบลนะครับดาวยิงจากสโมสรกริมสบี้ที่ตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับโดยมีสุภชัยใจเด็ดเป็นตัวสอดแทรกอีกหนึ่งคนนะครับส่วนฝั่งของสิงคโปร์เนี่ยก็จะมีเคียวกะนากามูระนะครับกองกลางญี่ปุ่นที่โอนสัญชาติมาเล่นให้สิงคโปร์ประสานงานกับตัวเก่าอย่างฮาริสฮารูนนะครับส่วนกองหน้าก็จะมีพี่น้องฟานดี้นะครับอิลฮานแล้วก็อิกซานฟานดี้คอยประสานงานร่วมกันกับทางชวันอันนัวครับ ก่อนเกมพลพรรคทีมชาติไทยต่อไปสองลูกนะครับผมยังมองว่าศักยภาพของทีมชาติไทยเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะการกลับมาของบรรดานักเตะตัวเก๋าเนี่ยก็น่าจะทำให้เกมมีความนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับประกอบกับเกมนี้เป็นการคุมทีมเกมแรกของอาร์เทนี่ฮัตสันนะครับดังนั้นนักเตะก็ต้องเน้นเป็นพิเศษทุกดอกเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้ทีมชาติไทยต้องชนะแล้วก็ยิงประตูให้ได้เยอะด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการกู้ศักดิ์ศรีแล้วก็เรียกศรัทธาจากแฟนฟุตบอลไทยกลับมาดังนั้นผมมองว่าประตูแรกมาเร็วสกอร์ไหลอย่างแน่นอนแล้วก็ผมมองว่าการที่ได้ทั้งชนาธิปสุภโชครวมไปถึงจูดเบลมาเนี่ยก็ทำให้เกมรุกมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยดังนั้นผมมองว่าประตูแรกมาเร็วสกอร์ไหลแน่นอนทีมชาติไทยชนะแน่ครับแล้วก็จะยิงทางสิงคโปร์มากกว่าสองประตูแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ที่ทีมชาติไทยครับจะชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงครับ ข้ามไปที่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนยุโรปกันบ้างนะครับเป็นการเจอกัน ระหว่างอาร์เบเนียเจอฮังการีนะครับแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับตอนนี้ฝั่งของทางอาร์เบเนียนะครับก็อยู่ในกลุ่ม F นะครับเป็นบ๊วยของกลุ่มครับลงเล่นไปสี่เกมชนะเกมเดียวนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมดังนั้นเกมนี้ถ้าไม่สามารถเก็บแต้มได้ถึงสามแต้มนะครับพวกเขาก็จะการันตีตกรอบอย่างแน่นอนนะครับส่วนฝั่งของฮังการีเนี่ยก็ยังมีลุ้นนะครับพื้นที่ตำแหน่งแชมป์กลุ่มเลยนะครับในกรณีที่พวกเขาสามารถชนะแล้วฝั่งของโปรตุเกสทีมจ่าฝูงของกลุ่มเนี่ยไม่สามารถชนะนะครับเพราะว่าพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มนะครับลงไปสี่นัดครับชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดมีอยู่ห้าแต้มแล้วก็ที่สำคัญพวกเขาก็ต้องการการันตีสามคะแนนนะครับเพื่อที่จะ รักษาพื้นที่นะครับในการไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้นะครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของอาร์เบเนียครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะเกมเดียวเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามนัดครับล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับไอร์แลนด์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับส่วนฝั่งของฮังการีผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองและแพ้หนึ่งล่าสุดก็บุกไปเสมอ กับทางโปรตุเกสมาสองประตูต่อสองนะครับส่วนสถิติเจอกันเนี่ยทั้งคู่เจอกันสองครั้งนะครับฮังการีชนะรวดครับแล้วก็ชนะด้วยสกอร์เดียวกันสองประตูต่อศูนย์ไปดูทางการจัดทัพกันบ้างครับอาร์เมเนียวันนี้จะไม่มีทิกรานบาซึกยานนะครับที่ได้รับใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมล่าสุดก็ติดโทษแบนไปนะครับส่วนฮังการีไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับขุมกำลังตัวหลักๆที่ยังอยู่กันครบการจัดทัพของอาร์เมเนียเนี่ยก็จะมีทางอาตูเซโรเบียนนะครับแกลนลีออนลานอสแล้วก็ซิรยาซาโกยานนะครับเป็น key man ในแนวรุกเหมือนเดิมครับส่วนฝั่งของฮังการีอย่างที่บอกไปนะครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนก็น่าจะขนผู้เล่นที่ดีสุดลงสนามนะครับแนวรับก็มีวิลลี่ออบานจากอาร์เบไลซิกรวมไปถึงลอสเคเคสจากลิเวอร์พูลนำทัพนะครับส่วนกองกลางก็มีโดมินิกโซโบสไลนะครับคอยขับเคลื่อนเกมส่วนกองหน้าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับโรลันซันไลรวมไปถึง บานาบาสวาก้าก็พร้อมลุยนะครับก่อนเกมฮังการีต่อหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับผมยังมองว่าทางศักยภาพของฮังการีถือว่าสมบูรณ์แล้วก็ดูดีกว่าเลยนะครับแถมวันนี้ไม่มีตัวหลักๆเจ็บหรือว่าติดโทษแบนไปแล้วก็ชั่วโมงนี้เกมรุกก็กำลังกลับมาเข้าฝักอีกครั้งนะครับยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวดังนั้นผมจะมองว่าวันนี้ฮังการีไม่พลาดครับน่าจะบุกไปเอาชนะอาร์เมเนียไปแบบไม่ยากเย็นครับเพราะว่าศักยภาพเหนือกว่าอยู่พอสมควรครับฟันธงวันนี้ฮังการีนะครับจะบุกไปเอาชนะทางแอร์เมเนียสามประตูต่อหนึ่งพร้อมสกอร์สูงครับ ส่วนคู่ต่อมาครับเป็นการเจอกันระหว่างอาเซอร์ไบจันนะครับเจอกับไอซ์แลนด์แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครับ ผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับอาเซอร์ไบจานตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็อยู่บ๊วยของตารางคะแนนนะครับลงลงเล่นไปสี่นัดเดียวเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามมีแต้มเดียวก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนไอซ์แลนด์เนี่ยยังมีลุ้นนะครับในการเป็นรองแชมป์กลุ่มแล้วก็ไปลุยเพย์ออฟกันต่อนะครับโดยพวกเขาอยู่อันดับสามลงเล่นไปสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองมีอยู่สี่คะแนนครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่อาเซอร์ไบจานครับผลงานห้าเกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่ล่าสุดก็แพ้ยูเครนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนไอซ์แลนด์ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนัดนะครับเกมล่าสุดเดี๋ยวก็เพิ่งเสมอกับฝรั่งเศสมาสุดมัน สองสอง สถิติเจอกันเนี่ยทั้งคู่เจอกันสองครั้งนะครับเป็นไอซ์แลนด์ที่ชนะหนึ่งครั้งก็เสมอหนึ่งครั้งเกมล่าสุดเนี่ยทางไอซ์แลนด์ถล่มไปถึงห้าประตูต่อศูนย์เลยครับในเรื่องของตัวผู้เล่นทั้งคู่ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับก็น่าจะจัดตัวหลักลงสนามครบครันเลยครับอาเซอร์ไบจานก็จะมีอามันอามีอามินมามูดอฟแล้วก็อานาโตลีนูริเยฟนะครับเป็นกองกลางคอยสนับสนุนกองหน้าอย่างนาริมานฮักฮุนซาเดคอยไล่ล่าตาข่ายครับส่วนไอซ์แลนด์เนี่ยก็จะมีอัลเบิร์ตกุดมุนสันนะครับดาวเตะจากฟิโอเรนติน่ารวมไปถึงฮาคอนฮาราซันนะครับดาวเตะจากกริลคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางส่วนกองหน้าใช้ดาเนียลกุดยอนเซนนะครับลูกชายของทางไอเดอร์กุดยอนเซนอดีตดาวยิงของเชลซีแล้วก็บาร์เซโลนาคอยไล่ล่าตาข่ายนะครับก่อนเกมไอซ์แลนด์ต่อหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับผมมองว่าสภาพของไอซ์แลนด์เหนือกว่าอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะพวกเขายังมีลุ้นในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกอยู่นะครับดังนั้นคงต้องเล่นเป็นพิเศษนะครับผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เกมรุกไม่ใช้โอกาสเปลืองเกินไปยังเชื่อว่าไอซ์แลนด์ศักยภาพดีกว่าครับน่าจะบุกไปเฉือนเอาชนะอาเซอร์ไบจานได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ไอซ์แลนด์จะบุกไปชนะอาเซอร์ไบจาน สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างนอร์เวย์เจอเอสโตเนียแข่งขันเวลาเที่ยงคืนนะครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของนอร์เวย์ครับเป็นจ่าฝูงของกลุ่มไอเลยนะครับลงไปหกนัดชนะรวดครับมีอยู่สิบแปดแต้มเต็มถ้าวันนี้พวกเขาการันตีสามแต้มได้ก็จะตีตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอีกครั้งเป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ไปเล่นรอบสุดท้ายในครั้งล่าสุดก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ประเทศฝรั่งเศสเลยนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือน เอสโตเนียนะครับตอนนี้พวกเขาก็อยู่อันดับสี่ครับก็หมดลุ้นทุกอย่างแล้วนะครับลงเล่นไปเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ห้านัดครับมีอยู่สี่แต้มเท่านั้นผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่นอร์เวย์ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสี่แล้วก็เพิ่งเสมอเกมเดียวก็คือเกมอุ่นเครื่องกับนิวซีแลนด์เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนฝั่งของเอสโตเนียผลงานห้าเกมหลังสุดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามล่าสุดเดี๋ยวเสมอมอลโดวามา หนึ่งหนึ่ง ส่วนสถิติเจอกันห้าเกมหลังสุดเดียเป็นนอร์เวย์ที่ชนะไปสองครั้งเอสโตเนียชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันสองครั้งเกมล่าสุดนอร์เวย์ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไปดูในเรื่องตัวผู้เล่นนอร์เวย์ก็จะไม่มีแค่มาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางจากอาร์เซนอลนะครับที่เจ็บส่วนเอสโตเนียไม่มีมาเทียสไคนะครับที่เพิ่งทำประตูในเกมล่าสุดแต่ว่าก็มาเจ็บนะครับรวมไปถึงแม็กซิม ปาสคอสซี่นะครับ ดาวเตะจากเกรนก็ติดโทษแบนด้วยนะครับจะพลาดลงสนามในเกมนัดนี้ครับส่วนการจัดทัพนอร์เวย์ก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมีออสการ์บ๊อบจากแมนซิตี้แพทริกเบิร์กจากสโมสรโบโดกริมนะครับรวมไปถึงอังเดชาเดเลลูฟนะครับกองกลางจากเบนฟิก้าคอยปั้นเกมส่วนสามกองหน้าโอ้โหเพียบเลยครับอลิงฮาแลนด์ยอร์เกนซันลาเซนแล้วก็อเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับเป็นตัวเลือกที่พร้อมลงสนามแต่คาดว่าฮาแลนด์กับซอลอตก็น่าจะออกสตาร์ทไปสู่ตัวจริงก่อนนะครับส่วนเอสโตเนียก็จะมีมาคุสซูเมตนะครับคอยปั้นเกมให้พวกกองหน้าอย่างโรบี้ชามาราอูโนซัปปิเนนแล้วก็โลอันโยคอฟเลสนะครับคอยและตะข่ายก่อนเกมนอร์เวย์ต่อสามลูกครึ่งควบสี่เลยนะครับผมยังมองว่าศักยภาพของนอร์เวย์เหนือกว่าเยอะจริงๆนะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่อาวุธครบมือจริงแม้ว่าจะไม่มีโอเดกาแต่พวกเขาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าชั่วโมงนี้เกมรุกหยุดยั้งยากจริงๆโดยเฉพาะมีฮาแลนด์ด้วยนะครับดังนั้นผมมองว่าประตูแรกมาเร็วสกอร์ไหลอย่างแน่นอนครับวันนี้ฟันธงนอร์เวย์จะถล่มเอาชนะทาง เอสโตเนียแล้วก็ตีตั๋วผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จครับวันนี้นอร์เวย์ชนะ ห้าศูนย์ พร้อมกับสกอร์สูงนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างฝรั่งเศสเจอยูเครนแข่งขันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ ไปดูผลงานของสองทีมครับไปเริ่มกันที่ทัพตราไก่ฝรั่งเศสครับตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่มดีนะครับลงเล่นไปสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่ง มีอยู่สิบแต้มนะครับส่วนฝั่งของยูเครนเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงนะครับกลับมาเครื่องร้อนอีกครั้งลงไปสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่เจ็ดคะแนนครับ ไปดูในเรื่องของผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของฝรั่งเศสครับผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งสะดุดเสมอกับไอซ์แลนด์มา สองสอง ส่วนฝั่งของยูเครนเนี่ยก่อนหน้านี้ฟอร์มก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแต่ช่วงหลังนี้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีครั้งห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งล่าสุดก็ชนะอาเซอร์ไบจานมา สองหนึ่งครับส่วนสถิติเจอกันห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งของฝรั่งเศสชนะไปสามครั้งแล้วก็เสมอสองครั้งเกมล่าสุดฝรั่งเศสบุกไปชนะมา สองศูนย์ นะครับไปดูในเรื่องตัวผู้เล่นฝรั่งเศสวันนี้ก็จะไม่มีพวกตัวรุกจากเปเชที่เจ็บอยู่อย่างอุสมาเดเบเล่เจ้าของบัลลงดอร์นะครับเดชเลดูเอ รวมไปถึงโรนันโคโลมูอานี่อาเดียงลาบิโอแล้วก็ออเรเลียงชูอาเมนี่หมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมดนะครับส่วนยูเครนเนี่ยไม่มีอเดมดอฟบิกครับดาวยิงตัวเก่งจากโรม่าที่เจ็บนะครับส่วนการจัดทัพฝรั่งเศสก็จะได้เอ็นโกโลกองเต้ comeback กลับมาลงเล่นในนามทีมชาติอีกครั้งนะครับคอยตัดเกมในแดนกลางส่วนสามตัวรุกก็ยังคงเป็นเคลียนเอ็มบัปเป้ไมเคิลโอลิเซ่รวมไปถึงชองฟิลิปมาเตต้านะครับส่วนฝั่งของยูเครนก็จะมีมิโคล่าชปาเรนโกรวมไปถึงเยฮอยาโมริอุกนะครับจากเบรนท์ฟอร์ดเดี๋ยวคอยตัดเกมนะครับส่วนกองหน้าก็จะมีวาลาดิสลาฟวานัทนะครับจากจิโรนาจอร์จี้ซูดาคอฟจากเบนฟิก้าแล้วก็โรมันยาเลมชุกคอยสนับสนุนแล้วก็เป็นสามคีแมนในแนวรุกนะครับก่อนเกมฝรั่งเศสต่อสองลูกแล้วก็ลูกครึ่งควบสองนะครับผมยังมองว่าสภาพฝรั่งเศสเหนือกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านนี่ถือว่าเป็นจุดแข็งของทัพตาไก่ฝรั่งเศสเลยนะครับประกอบกับยูเครนวันนี้ไม่มีอเดมดอฟบิกด้วยก็น่าทำให้เกมรุกลดประสิทธิภาพลงไปพอสมควรนะครับประกอบกับนัดนี้ฝรั่งเศสต้องการการันตีไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับดังนั้นวันนี้พวกเขาต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับถ้าบรรดาตัวรุกอย่างเอ็มบัปเป้รวมไปถึงโอลิเซ่เข้าฝักก็น่าจะเอาชนะทางยูเครนไปแบบไม่ยากเย็นนะครับวันนี้ฟันธงฝรั่งเศสจะเอาชนะยูเครนไป สามศูนย์ พร้อมกับสกอร์สูงแล้วก็จะตีตัวผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติได้สำเร็จด้วยครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติอังกฤษเจอเซอร์เบียนะครับแข่งขันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ ไปดูผลงานของทั้งสองทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของทัพสิงโตคำรามเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วนะครับตีตัวไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นทีมแรกของยุโรปนะครับเป็นแชมป์กลุ่ม เค นะครับเมื่อไปหกนัดชนะรวดมีอยู่สิบแปดแต้มยิงได้สิบแปดประตูไม่เสียประตูเลยครับส่วนฝั่งของเซอร์เบียอยู่อันดับสามนะครับลงได้ไปหกนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองมีสิบแต้มก็ต้องลุ้นนะครับรองแชมป์กลุ่มไปเล่นในรอบเพลย์ออฟกับทางแอลเบเนียต่อไปนะครับส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดนะครับอังกฤษเนี่ยก็ชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมก็คือเกมอุ่นเครื่องที่แพ้เซเนกัลนะครับเกมล่าสุดก็ถล่มลัตเวียมา ห้าศูนย์ ส่วนฝั่งของเซอร์เบียผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสามแล้วก็แพ้สองนัดนะครับล่าสุดก็สามารถเอาชนะทางอันดอร่ามาสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนสถิติเจอกันเนี่ยทั้งคู่เจอสองครั้งนะครับอังกฤษชนะทั้งสองครั้งเกมล่าสุดอังกฤษชนะมาห้าประตูต่อศูนย์ครับไปดูในเรื่องของ ตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับโทมัสทูเคิลไม่มีปัญหาเรื่องตัวหลักเจ็บนะครับก็จะไม่มีแค่พวกมาร์เกฮีนิกโป๊ปแล้วก็อาทิติกอร์ดอนก็ไม่ใช่ตัวหลักแต่อย่างใดนะครับส่วนเซอร์เบียเนี่ยมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าไม่มีวานย่ามินโควิซาวิชผู้รักษาประตูจากสโมสรนาโปลีนะครับนอกนี้ก็จะไม่มีกองหน้าตัวเก่าอย่างอเล็กซานดรามิโตวิชที่เจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนการจัดทัพเนี่ย ก็น่าจะยึดตัวหลักชุดเดิมๆนะครับสำหรับอังกฤษมีเอเลียตแอนเดอร์สันแล้วก็ดิคานไรท์ดูแลเกม ในแดนกลางนะครับส่วนสามตัวรุกก็ยังคงเป็นบุกโยซาก้าแฮร์รี่เคนแล้วก็มาคาแรชฟอร์ดที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักนะครับส่วนเซอร์เบียเนี่ยก็จะมีสตาฮินยาฟลาฟโลวิชนะครับกองหลังจาก เอ ซี มิลานเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับส่วนกองกลางก็จะเป็นเนวินยากูเดลแล้วก็กองหน้าใช้ฟิลิปคอสติชนะครับดูวานอาดูซานวลาโฮวิชนะครับรวมไปถึงลูก้าโยวิชคอยไล่ล่าตาข่ายนะครับก่อนเกมอังกฤษต่อลูกครึ่งแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมยังมองว่าศักยภาพของอังกฤษค่อนข้างเหนือกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามผมยังมองว่าอังกฤษเองเนี่ยก็ตีตั๋วผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่ได้จะเน้นอะไรมากขณะที่เซอร์เบียผมยังมองว่าพวกเขายังมีลุ้นเข้ารอบนะครับดังนั้นก็คงต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดด้วยเพราะว่าถ้าพวกเขาเก็บอย่างน้อยหนึ่งแต้มจากทางอังกฤษเนี่ยก็จะทำให้ โอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยนะครับวันนี้ผมยังมองว่าเซอร์เบียสู้ตายครับแล้วก็น่าจะมีหนึ่งแต้มจากอังกฤษวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เซอร์เบียดีกว่านะครับจะบุกมาแบ่งแต้มกับอังกฤษด้วยสกอร์ สองสอง ให้เลือกเชียร์เซอร์เบียพร้อมกับสกอร์สูงนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่าง ไอซ์แลนด์นะครับเจอกับโปรตุเกสแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับไปดูฝั่งของไอร์แลนด์กันก่อนเลยนะครับผลงานของพวกเขาณตอนนี้เนี่ยก็ต้องถือว่ายังมีลุ้นนะครับในการลุ้นตั๋วเพลย์ออฟพวกเขาอยู่อันดับสามก็เป็นสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองมีสี่แต้มส่วนฝั่งของโปรตุเกสนะครับเป็นแชมป์อ่าเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม F นะครับลงไปสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งเนี่ยมีอยู่สิบแต้มนะครับถ้าเก็บสามแต้มได้สำเร็จหรือว่าอย่างน้อยหนึ่งแต้มพวกเขาก็จะการันตีผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกได้สำเร็จนะครับไปดูในเรื่องของ ผลงานห้าเกมหลังสุดกันบ้างนะครับไปเริ่มกันที่ไอร์แลนด์เนี่ยผลงานห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอสองและแพ้สองนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเฉือนเอาชนะไอเบเนียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนฝั่งของโปรตุเกสผลงานห้าเกมหลังสุดเดี๋ยวก็ถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปสามเสมอสองล่าสุดเดี๋ยวก็เพิ่งเสมอกับฮังการีมาสองประตูต่อสองนะครับผลงานการเจอกันห้าเกมหลังสุดเดี๋ยวโปรตุเกสชนะไปสี่ครั้งนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งเกมล่าสุดโปรตุเกสชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับไอร์แลนด์วันนี้จะไม่มีเอวานแฟร์กูสันนะครับดาวยิงจากโรม่าที่เจ็บเช่นเดียวกันกับทางไรอันแมนนิงจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ติดโทษแบนด้วยส่วนโปรตุเกสเนี่ยก็จะไม่มีเปโดกอนคาเวสจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเปโดเนโตจากเชลซีที่เจ็บนะครับส่วนการจัดทัพของไอร์แลนด์ก็จะมีเควินเคริเฮอร์ครับผู้รักษาประตูจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับรวมไปถึงเจคโอเบรอันจากทางเอเวอร์ตันเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับกองกลางก็จะใช้จอชคัลเลนจากเบอร์ลี่นะครับคอยขับเคลื่อนเกมโดยมีฟันอ่าโดยมีฟิน อาซาสนะครับที่จะคอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างทอยแพรอตครับส่วนฝั่งของโปรตุเกสไม่มีปัญหานะครับตัวเลือกเยอะอยู่แล้วครับก็จะใช้ตัวหลักอย่างกอนซาโล อิกนาซิโอแล้วก็ลูเบนดิอาสดูแลเกมรับนะครับส่วนฝั่งของกองกลางเหมือนเดิมครับวิตินยาลูเบนเดเวสรวมไปถึงเบร์นาโดซิวาคอยขับเคลื่อนเกมส่วนกองหน้าใช้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับยืนเป็นหน้าเป้าโดยมีบูโน่ เฟร์นันเดสแล้วก็ลาฟาเอลเลอานะครับเป็นตัวที่จะคอยสนับสนุนนะครับก่อนเกมในโปรตุเกสต่อลูกครึ่งแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมยังมองว่าโปรตุเกสเหนือกว่าทุกอย่างนะครับแต่สิ่งหนึ่งชัดเจนแล้วก็คือไอร์แลนด์เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันมากๆแล้วก็ที่สำคัญเวลาพวกเขาเจอทีมไหนเนี่ยแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูเลยนะครับในช่วงหลังนะครับขณะที่ฝั่งของโปรตุเกสแม้ว่าเกมรุกจะเข้าฝักแต่เกมรับผมยังมองว่ายังน่าไว้ใจไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายผมจะมองว่าด้วยศักยภาพของนักเตะปอนด์ต่อปอนด์โปรตุเกสดีกว่าครับแล้วก็น่าจะบุกไปชนะไอร์แลนด์ได้แต่ว่าสกอร์ที่ออกมาเนี่ยน่าจะเป็นการชนะแบบเฉียดฉิวเท่านั้นนะครับวันนี้ให้เลือกลองไปที่เจ้าบ้านไอร์แลนด์ดีกว่าครับจะแพ้โปรตุเกส สามสอง พร้อมกับสกอร์สูงครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างมอลโดวาเจออิตาลีครับแข่งขันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับมอลโดวาไม่มีลุ้นแล้วครับลงไปหกนัดไม่ชนะใครเสมอหนึ่งแพ้ห้ามีแต้มเดียวนี่ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วก็ล้างบ๊วยของตารางคะแนนนะครับส่วนอิตาลีอยู่อันดับสองรองจ่าฝูงของกลุ่มนะครับลงไปหกนัดชนะห้าแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดมีอยู่สิบห้าคะแนนพวกเขาก็ต้องการเก็บสามแต้มให้ได้นะครับไปเพื่อไปลุ้นในเกมสุดท้ายกรณีที่นอร์เวย์ดันเซอร์ไพรส์แพ้นะครับก็ถือว่าได้ลุ้นสองต่อแต่ว่าถ้านอร์เวย์ชนะก็จะตีตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายแล้วก็อิตาลีก็จะการตีการเป็นรองแชมป์กลุ่มแล้วก็จะไปเล่นในรอบเพย์ออฟกันต่อนะครับไปดูในเรื่องของผลงานห้าเกมหลังสุดครับมอลโดวาไม่ต้องสืบเลยครับเสมอเกมเดียวแล้วแพ้ไปสี่เกมล่าสุดก็เสมอกับทางอ่าทางเอสโตเนียมา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนฝั่งของอิตาลีผลงานห้าเกมหลังสุดชนะรวดเลยนะครับเกมล่าสุดก็สามารถถล่มเอาชนะอิสราเอลไป สามศูนย์ ครับส่วนสถิติเจอกันห้าเกมหลังสุด อิตาลีชนะรวดครับเกมล่าสุดอิตาลีชนะไป สองศูนย์ นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยมอลโดวาก็น่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักๆชุดเดิมๆนะครับก็น่าจะมีวีเจลิอูปอสโตลาซีแล้วก็เซกิอูเปอร์ซิอูนนะครับเป็นคู่หัวหอกเหมือนเดิมส่วนอิตาลีก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับก็จะมีซาโดโตนาลีคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางกับนิโคโลบาเลล่าสามกองหน้าเป็นมาเตโอเลเตกีนะครับดาวซัลโวประจำทีมจาโคโมลาสปาโดรีแล้วก็ริคาโดออโซลิดีที่ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมกับทางโบโลญญานะครับก่อนเกมอิตาลีต่อสามลูกควบสามลูกครึ่งผมยังมองอิตาลีชนะแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ที่สำคัญพวกเขาอย่างที่บอกไปนะครับว่าพวกเขายังมีลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มในกรณีที่นอร์เวย์เกิดเซอร์ไพรส์แพ้นะครับดังนั้นพวกเขาก็ต้องเน้นทุกดอกอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญชั่วโมงนี้เกมรุกอิตาลีเข้าฝักจริงๆนะครับถ้าไม่ผ่อนเกมไม่ใช้โอกาสเปลืองวันนี้มีโอกาสสูงที่จะถล่มเอาชนะมอลโดวาไปแบบไม่ยากเย็นวันนี้ฟันธงให้เลือกเชียร์อิตาลีชนะ สี่ศูนย์ พร้อมกับสกอร์สูงนะครับ คู่ต่อมาครับเป็นเกมระหว่างอันดอร่าเจอแอลเบเนียแข่งขันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับก็ไปดูผลงานของทั้งสองทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของอันเดอร่าก่อนเลยนะครับตอนนี้ก็แทบจะบอกว่าไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับตกรอบไปเรียบร้อยหลังจากที่ลงไปเจ็ดนัดไม่ชนะใครเสมอหนึ่งแพ้หกมีแต้มเดียวส่วนฝั่งของแอลเบเนียเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มนะครับแล้วก็พยายามเก็บสามแต้มไปได้เพื่อรักษาพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เข้าไปเล่นในรอบเพย์ออฟนะครับพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงเล่นไปหกนัดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะครับก็มีแต้มมากกว่าเซอร์เบียอันดับสามอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของอันเดอร่าไม่ชนะใครกับเสมอสองแพ้ไปสามครับ ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งแพ้กับเซอร์เบียมา สามหนึ่ง ส่วนแอลเบเนียผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยเสมอเกมเดียวนะครับนั่นก็คือการ เสมอกับทางลัตเวีย หนึ่งหนึ่ง ส่วนที่เหลือสี่เกมพวกเขาชนะรวดเลยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเอาชนะทางจอร์แดนมา สี่สอง ในเกมอุ่นเครื่องครับส่วนสถิติเจอกันเนี่ยก็เป็นฝั่งของแอลเบเนียที่เหนือกว่านะครับชนะไปสี่ครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งล่าสุดแอลเบเนียชนะไปสามประตูต่อศูนย์เลยครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นอันเดอร่าเนี่ยไม่มีเอริกเวลแล้วก็คริสเตียนกาเซียที่ติดโทษแบนนะครับส่วนแอลเบเนียไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพอันเดอร่าเนี่ยก็จะมีเกยาเม่โลเปสยืนเป็นหน้าเป้านะครับโดยมีเปาบาโบแล้วก็มาร์คเลเบสนะครับคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางส่วนแอลเบเนียจะหนักจะเต็มเลยนะครับมีคริสเตียนอาร์สลานีนะครับเป็น key man ในตัวรุกกับอิลเบอร์รามาดานีนะครับส่วนกองหน้าก็จะใช้เนดิมไบรามีเรมานาดแล้วก็อามันโดโบย่าเหมือนเดิมครับก่อนเกมแอลเบเนียต่อลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งควบสองนะครับผมจะบอกว่าสภาพของแอลเบเนียเหนือกว่าเยอะนะครับแล้วก็พวกเขายังมีลุ้นพื้นที่นะครับในการ ลุ้นเพย์ออฟในการลุ้นตั๋วฟุตบอลโลกนะครับดังนั้นผมจะมองว่าวันนี้แอลเบเนียเน้นทุกอย่างครับแล้วก็ที่สำคัญบรรดานักเตะบอลต่อบอลเหนือกว่าเยอะครับประตูแรกมาเร็วพวกเขาจะสามารถเก็บชนะได้แบบไม่ยากเย็นครับเพราะว่าเกมรุกดีเกมรับเหนียวแน่นอยู่แล้วครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่แอลเบเนียจะบุกไปชนะ สองศูนย์ พร้อมกับสกอร์ต่ำนะครับไปสรุปทั้งเก้าคู่กันอีกครั้งนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลนัดกระชับมิตรหรืออุ่นเครื่องนะครับทีมชาติไทยกับสิงคโปร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเกมนี้ย้ำอีกทีเปิดให้แฟนบอลได้เชียร์แล้วก็ทายผลการแข่งขันกันได้นะครับก็ไปเชียร์แล้วก็ทายผลกันตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์นะครับก่อนเกมไทยต่อสองลูกครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติไทยจะชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงครับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกครับไปโซนยุโรปแอลเบเนียเจอฮังการีเวลาเที่ยงคืนครับก่อนเกมฮังการีต่อหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกให้เลือกเชียร์ฮังการีจะชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงครับเกมระหว่างอาเซอร์ไบจานเจอไอร์แลนด์นะครับ เจอไอซ์แลนด์นะครับแข่งขันเวลาเที่ยงคืนก่อนเกมไอซ์แลนด์ต่อถึงลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกให้เลือกเชียร์ไอซ์แลนด์จะชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงนอร์เวย์เจอเอสโตเนียเวลาเที่ยงคืนครับก่อนเกมนอร์เวย์ต่อสามลูกครึ่งควบสี่นะครับให้เลือกเชียร์นอร์เวย์จะชนะ ห้าศูนย์ พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างฝรั่งเศสเจอยูเครนนะครับเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีก่อนเกมฝรั่งเศสต่อสองลูกแล้วก็ลูกครึ่งควบสองให้เลือกเชียร์ฝรั่งเศสชนะ สามศูนย์ พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างอังกฤษกับเซอร์เบียเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับก่อนเกมอังกฤษต่อลูกครึ่งแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งครับให้เลือกเชียร์เซอร์เบียจะบุกมาเสมอ สองสอง พร้อมสกอร์สูงครับ ส่วนเกมระหว่างไอร์แลนด์เจอโปรตุเกสเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีก่อนเกมโปรตุเกสต่อลูกครึ่งแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์ไปที่ไอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านแพ้โปรตุเกสแบบเฉียดฉิว สามสอง พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างมอลโดวาเจออิตาลีนะครับเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีก่อนเกมอิตาลีต่อสามลูกควบสามลูกครึ่งให้เลือกเชียร์อิตาลีชนะ สี่ศูนย์ พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างอันดอร่าเจอแอลเบเนียเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีก่อนเกมแอลเบเนียต่อหนึ่งลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งควบสองนะครับให้เลือกเชียร์แอลเบเนียจะชนะ สองศูนย์ พร้อมสกอร์ต่ำนะครับส่วนหนึ่งคู่ที่ฝากให้เชียร์เน้นๆวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่เกมระหว่างฝรั่งเศสกับยูเครนเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับก่อนเกมฝรั่งเศสต่อสองลูกแล้วก็ลูกครึ่งควบสองให้เลือกเชียร์ฝรั่งเศสชนะ สามศูนย์ พร้อมสกอร์สูงนะครับนี่เป็นข้อมูลฟุตบอลที่นำมาฝากกันทั้งเก้าคู่ในวันนี้ใครไม่หนำใจต้องการ คู่ที่เด็ด วี ไอ พี หรือว่าชุดโครงการ สอง สาม สี่ ห้า ก็สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มนะครับในกลุ่มมีการนำเรื่องมาสดรวมความเด็ดชี้ทางรวยลงตัวให้ความในบินเดียวครับเราดูมาสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ย้ำอีกทีอย่าลืมกดติดตามทุกแพลตฟอร์มของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลฟุตบอลดีๆแบบนี้เจอใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ